สวัสดีค่ะอยู่กับสาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะ
ทำใจ
หลังจากเมื่อเช้านะคะ
ฝนมันตกแล้วอ่ะ
เสี่ยเน็กนะคะเขาไม่ให้ดูเขาให้เป่า
เป่าวะ
เออ เชื่อเขานี่
เป่าตรงไหน
เป่าในท่อ
เป่ามันก็อันนี้ดิ
เออ
ก็เป็นฟองดิ
เร็ว เชื่อเขา
เห็นไหมเป่าก็เป็น
เห็นไหมมันขึ้นมาแล้วน่ะ บอกว่าให้เป่า
นี่ไหน
<laughs> นี่มันขึ้นแล้ว
โอ้
<laughs> อ้วนนะน้ำมันหกหมดแล้ว
ก็ตัวไว้เป่าก็เป่า
<laughs> ดูดอ้วนไปแล้ว อู้ก็รีบใส่ว่ะทำอะไรชักช้าดีละอึดอัดยืดยาดอ่ะ มือเปื้อนหมดเลยอ่ะ ก็ซื้อน้ำมันมาห้าร้อยตอนนี้ก็เหลือสี่ร้อยห้าสิบ ดูกระเด็นเปื้อนขาหมดเลยอ่ะ เช็ดขาให้ด้วย เร็วฝนมาแล้วอ้วน เสี่ยเน็กนะคะ ดูดน้ำมันรถสาวนู่นไปจนหมดแบบหมดแบบหมดแบบหมดเกลี้ยงอ่ะ
เตรียมไปสตาร์ท
ฮะ
เตรียมไปสตาร์ท
เรายกหัวทำไม
เอ้าคุณก็ต้องปั๊มดิ ต้องปั๊มมันนี้ไหม น้ำมันหมดหมดกรองไง มันต้องแยก
แบบดูดใส่รถไถอ่ะ ดูดจนแบบหมดเกลี้ยงอ่ะ หมดจนหมดจนหมดจนหมดนะคะทุกคน จนต้องไปซื้อน้ำมันมาใส่อ่ะ มันรถมันสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ ดูนะคะ ซื้อมาห้าร้อย ตอนนี้เหลือสี่ร้อยห้าสิบแล้วแหละ โอ้โห ขนาดนี้นะคะ <laughs> สตาร์ทไม่ติด สรุป เป็นกับน้ำมันหรือเป็นกับอะไรวะ <laughs> เอา
หมดยัง
หมดแล้ว ไปเราไปเก็บ เอาหัวลงให้ด้วย ให้ด้วย เร็วฝนมาแล้ว หมูฝนมาแล้ว หมูย่า ย่าจะได้ให้วัวไหมเนี่ย ดันขึ้นอีก รถที่ล็อกหัวยากที่สุด ต้องใช้ความสามารถพิเศษ เจ้าของรถเท่านั้นที่จะล็อกได้นะคะ ขอล้างขาก่อนนะคะทุกคน เสี่ยเนกก็เสี่ยเนกนะ ฝนตกแล้วนะคะทุกคน ฝนอีกแล้ว ดูเมฆครึ้มมาก ตกทุกวันตกได้ตกดี ขอปิดเอหน่อย โอ้ ร้อนมาก เดี๋ยวนุ่นจะเอารถเข้าไปไว้ในบ้านนะคะ เคลียร์พื้นที่รถแล้วนะคะทุกคน เคลียร์แบบว่า รถพี่นนท์เข้าไปจอดกับรถเกียวนะคะ ส่วนรถนุ่นนุ่นก็จะจอดตรงนี้แหละ เพราะว่าส่วนมากรถนุ่นจะวิ่งงานนะคะ นนท์ไม่ชอบว่านนท์ไม่อยากเอารถนนท์ไปวิ่งนะแบบ ไม่รู้เป็นไรของมัน มันบอกว่าล้างจอดแล้วขี้เกียจออกไปแต่เราก็มาใส่ฟางให้วัวต่อนะคะ
ตะกะมากครับกินทั้งหญ้าทั้งหัวอาหารดูไม่แบ่งให้ใครเลยอ่ะดูอ่ะอืมกินสองถาดนะครับอืม
แต่มันกินเยอะจริงๆด้วยเวยอีเนี่ย
เอาไปแล้วเอาไปแล้วเด้อกินกินเนี่ย
แต่วัวเองอ่ะชอบขโมยของเขา ชอบลุยลุยเก่งมากเลยไม่แปลกเลยที่รู้เก่งในไม่แปลกเลยที่รู้กางเกงในนะ เองดูไอ้นั่นที่สงสารมันอ่ะ
อะไรครับอะไรครับ
ใส่ให้กินทุกตัวไหมคะข้าวโพดใส่ให้กินทุกตัวไหมทั้งคอก
อ้าวโอ้ยจริงมาได้
งาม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 สาดน้ำไปทำไมมันแฉะ นนยกใส่ให้มันไปนน
ไหน
เนี่ยใส่ให้บนพี่โบอ่ะเออ
ตากระโบดอะ นี่นะ
นั่นแหละบนเทรลเลอร์ของแก เกือบแล้วเกือบลงแล้วเกือบได้จ่ายตังค์เจ๊นันแล้วที่ไหนได้ของพ่อ เกือบเกือบได้จ่ายตังค์พี่นันแล้วที่ไหนได้ของพ่อ เกือบว่าจะบอกว่าเขาเอากากข้าวโพดเองสิบกระสอบเด้อที่ไหนได้ของพ่อ
ใส่กระสอบหนึ่งผม
ของพ่อไม่ต้องจ่ายหรอก
โอ้ ได้แล้วเนาะ ใช้เงินซื้อเหมือนกัน
แล้ว ลอยเอาลอยเอาแล้ว อ้วนไปเอามาสักสิบเอ็ดกระสอบแล้วบอกพ่อว่าสิบกระสอบเด้อ
แกก็นับเหมือนกันนั่นแหละ
พอ
นุ่นใส่หัวหางให้มัน
ไหนหัวหารแกนี่บอก
หัวหางแค่ไหนพี่
มันมีอยู่แค่ไม่กี่คนเองหรอกตรงเนี้ย ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เฮ้ย ขโมย มันคาบเอาทั้งถุงอ่ะ เอาเอา